สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบีนามุฮัมมัดิน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเรามีโอกาสได้ เรียนรู้ศาสนาได้สะสมคุณงามความดีต่างๆคนที่ฟังศาสนาหัวใจก็จะสงบ มีความสุข นะแต่ถ้าเกิด ไปฟังเรื่องราวที่ ทำให้หัวใจว้าวุ่นเช่น เรื่องคนคนอื่นที่ไม่ดีเรื่องของการ ยุแยงตะแคงรั่วพวกนี้มันก็ทำให้หัวใจของเรานั้น เสียหายแล้วก็ มีความทุกข์ได้แต่มันจะอร่อยนะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกมันก็ฟังเพลินเนี่ย ใช่ไหมแต่เรื่องชาวบ้านไง จึงไม่แปลกนะพี่น้องนะนบีจึงเตือนมากๆนะครับ การพูดถึงสิ่งไม่ดีของคนอื่น มีซอฮาบะห์ถามว่าถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ พูดไม่ได้เหรอ นบีบอกพูดอันแหละไอ้เรื่องจริงนั่นแหละก็บาป เขาชอบไหมล่ะให้เราพูดแบบนั้นน่ะอ้าวไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบพี่น้อง เราก็ไม่ต้องไปพูด บางคนบอกเอ๊ะก็เป็นการเตือนทางอ้อมอ้อมยังไงพี่น้องเตือนผ่านชาวบ้านนะเหรอไม่ใช่ ถ้าหากจะเตือนเราก็เตือนที่เจ้าตัว อะไรผิด ก็บอกด้วยความรักด้วยความเป็นญะมาอะห์ด้วยความเป็นพี่น้องก็บอกว่าเขาทำอย่างนี้ไม่ดีนะ ผิดนะ ก็พูดกัน นะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยอันนี้ใส่ร้าย พี่น้องน่ากลัวนะครับโดยเฉพาะ เวลาการสื่อสารเนี่ย ไอเราเนี่ยสื่อสารไปประโยครูปแบบประโยคเลยนะ ถ้าพูดเป็น pattern นี่ก็คือมีประธานมีกิริยามีกรรม คำวิเศษยังไม่มี <laughs> แต่พอพูดผ่านไป3ท่อนเท่านั้นแหละสามบุคคลเท่านั้นแหละพี่น้อง คราวนี้บางทีเป็นไง คำวิเศษเพิ่มแล้ว แปลว่ามีการต่อเติม หรือมีการเปลี่ยน คำ ก็กลายเป็นเรื่องที่เสียหายขึ้นมาทันทีเลย เมื่อก่อนมันจะมีเกมอะนะ เมื่อก่อนผมเป็นเด็กอะมีเกมหนึ่งเขาจะใช้ใบ้คำ แล้วก็ ประมาณพี่น้องประมาณ 5-6 ทอดนะ มาเรียงตัวมาเรียงกันแล้วก็เปิดปุ๊บไอ้คนนั้นใบ้คำจะจำนะจำเสร็จปั๊บแล้วก็ใบ้ต่อไปอีกคนนึงพี่น้องเชื่อไหมว่า คนแรกที่ใบ้คำไปกับไอ้คนที่สุดท้ายที่ตอบเนี่ย คนละท่ากันเลย คนละท่ากันเลยนี่ขนาดอยู่ใน เวลาเดียวกันนะ คือเปิดปั๊บเห็นปั๊บแล้วก็ถ่ายทอดต่อเลยเนี่ยยังเพี้ยนเลยพี่น้องยังไม่ตรงเลย นับภาษาอะไรที่เรารับคำพูดคนหนึ่งมา แล้วก็ผ่านไป 2-3 วันแล้วก็ต้องไปถ่ายทอดต่อเนี่ยถามว่าเราจะ จดจำทั้งหมดหรือไม่เพิ่มเติมตรงนั้นไปหรอ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เวลาที่จะพูด ถึงใครก็แล้วแต่แล้วมันเกิดความเสียหายเนี่ยต้องระวังนะ เพราะอันนี้ไม่สูญหายไม่สูญเปล่ามันเป็นฮักกุลอาดัม มี ข้อหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้ว่า ถ้าในกรณีที่เราไปพูดกับคนไปพูดถึงคนอื่นและเสียหายคนนั้นเสียหายเนี่ยหรือข้อไม่ดีของเขา และปรากฏว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปบอกเขาได้ นะเพราะบางคนนี่เขาก็ลมสั้นนะ ไปบอกเขาเนี่ยวันก่อนฉันนินทาฉันอร่อยเลย โอ้โหเขานี่โมโหใหญ่เลย หรือ ไอ้คนที่เราพูดไม่ดีด้วยเขาหายไปละไปละเสียไปละตายไปแล้วเนี่ย ถามว่าทำยังไงจะแก้ไข หนึ่งก็คือต้องเตาบัตกำเนื้อกับตัวเลิกพฤติกรรมแบบนั้น อันที่สองนบีบอกว่าให้พยายามขออภัยโทษให้เขามากๆขออภัยโทษกับเราและขออภัยโทษให้กับเขาและเปลี่ยนจากการพูดถึงคนนั้นไม่ดีให้เป็นพูดในการในพูดในสิ่งดี เพราะการที่เราอภัยโทษให้ขออภัยโทษให้กับเขานั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่จะ ลบล้างตรงนี้ได้ นะ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องของเราก็คือเรื่องของ ระยะเวลา ในการสุญูดและก็คำกล่าวเป็นสุนัตนะเป็นเรื่องสุนัต การสุญูดเป็นรุกล ต่อมานี้นะการสงบนิ่งในแต่ท่าในแต่ละท่วงท่าก็เป็นรุกลแต่คำอ่านเนี่ยเป็นสุนัต คำอ่านเนี่ยเป็นสุนัต ที่มาของคำกล่าวซุบฮานะร็อบบิยันอาลาเนี่ย มาจากอุกบะบินอามิดรายงานว่าเมื่ออายะห์ที่บอกว่าซับบิฮิสมาร็อบบิกัลอาลา ได้ถูกประทานลงมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิจอาลูฮาฟีซุยูดิกุม จงเอาประโยคนี้ไปกล่าวในสุญูดของพวกท่านบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวุดอิบนุมาญะห์ และก็มีรายงานต่อมาว่าจากท่านฮูไดฟะห์ บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในสุญูดของท่านว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอะลา บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอะห์มัดและก็เจ้าของสุนัตต่างๆเป็นสายรายงานที่ฮัสซันซอฮีฮ์ การกล่าวตัสบีฮ์ซุบฮานร็อบบิยัลอาซีมในรุกัวซุบฮานร็อบบิยัลอะลาในละหมาดนั้น ไม่ควรต่ำกว่า3ครั้งท่านอิหม่ามติรมีซีได้บอกว่านักวิชาการได้ยึดถือปฏิบัติตามนี้ คือการกล่าวตัสบีฮ์ทั้งในรุกัวก็ดีในสุญูดก็ดีเนี่ย ไม่ควรต่ำกว่า3ครั้ง ใช้คำว่าไม่ควร แต่ถ้าหากว่า จำนวนที่ต่ำที่สุดในการกล่าวตัสบีฮ์เนี่ยนักวิชาการส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่านั่นก็คือ1ครั้ง แต่ต้องกล่าวเมื่อท่วงท่านั้น หยุดนิ่งแล้วนะ ไม่ใช่ยังไม่ทันลงไปสุญูดเลยซุบฮานร็อบบิยัลอาลาแล้วไม่ใช่ ต้อง สงบนิ่งแล้วก็กล่าวซุบฮานร็อบบิยัลอาลา1ครั้ง นั่นคือ การที่ท่านจะได้หนึ่งรุกลก็คือรุกลของตอมะนี้นะคือการสงบนิ่งในรุกัวและ ในสุญูด ซึ่งเป็นฟัรดูในการละหมาด ก็เท่ากับระยะเวลาของการกล่าวตัสบีฮ์1ครั้งนั่นเอง ส่วนการกล่าวตัสบีฮ์ที่สมบูรณ์เนี่ย ทั้งในรุกัวในสุญูดเนี่ย นักวิชาการ บางท่านนะได้กำหนดว่า10ครั้ง โอ้พี่น้อง10ครั้งเลยนะ โดยมีหลักฐาน เป็นหะดีษที่รายงานจากซาอิดบินจูเบร ซาอิดบินจูเบรเนี่ยเป็นตาบีอีน ก็รายงานมาจาก แล้วก็จากท่านอานัส ได้กล่าวว่า ซาอิดบินจูเบร ได้กล่าวว่า ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นผู้ใดละหมาดได้เหมือนกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากไปกว่าเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้เนี่ยชื่อว่าอุมัรบินอับดุลอาซีซนะต่อมาก็เป็นอะไร เป็นคอลิฟะห์ ต้องบอกว่าผู้ทรงคุณธรรมด้วยเพราะว่า คุลฟารอชีดีนเนี่ยมีทั้งหมด4คนอบูบักร อุมัรอุสมานอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุม เขาเรียกว่าอัลคุลฟารอชีดีน เขาบอกว่าถ้าหากว่าจะนับคนที่5คือมีคุณลักษณะใกล้เคียงกับ4คนที่กล่าวมาเนี่ย คนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซ นะแล้วก็เป็นญาติคือจริงๆท่านเป็นตำแหน่งจริงๆก็คือเป็นกษัตริย์ด้วยนะ เพราะ หลังจากสถาปนาราชวงศ์ อุมัยยะห์ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบกษัตริย์แล้ว ก็ต้องบอกพระญาติใช่ไหม เป็นญาติกับ ท่านอุมัรบินคอตตอบด้วย นะ เขาบอกท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ยในรุกูอะ และก็ในสุญูดเนี่ย ท่านจะกล่าวตัสบียะห์ถึง10ครั้ง รุกูอะก็10สุญูดก็10อิหม่ามอะห์มัดรายงานเอาไว้อบูดาวูดนะซาอีและก็สายรายงานที่ดี นะคือหะดีษเนี่ย มีทั้งบันทึก ที่เป็น คำพูดของท่านนบีเลยเขาเรียกหะดีษมัรฟูอะ ถ้าเมากูฟก็คือซอฮาบะห์ แล้วก็ถ้าเป็น ตาบีอีนเนี่ย ก็จะมีอีกเหมือนกันมีคำมีบันทึกเหมือนท่านเหมือนกัน นะ คราวนี้ ชาวกานี อัชชาวกานี ได้กล่าวว่า มีผู้กล่าวว่า จากหะดีษดังกล่าวเนี่ยก็เป็นหลักฐาน ให้แก่ผู้ที่บอกว่าการตัสเบียะห์ที่สมบูรณ์ ก็คือกล่าวตัสเบียะห์ทั้งหมด10ครั้ง อิหม่ามชาวกานีได้กล่าวเสริมว่าแต่ที่ถูกต้อง นะแต่ที่ถูกต้องเนี่ยผู้ที่ละหมาด คนเดียวจะเพิ่มตัสเบียะห์ ได้ตามที่ต้องการ อันนี้พูดถึงเราละหมาดคนเดียวนะ ละหมาด สุนัต ดูฮา ละหมาดกิยามุลเลน นะ ละหมาดสุนัตวูดู อันนี้เราละหมาดคนเดียว ไม่ได้เป็นอิหม่ามไม่ได้เป็นมะมุม ถ้าเป็นมะมุมยิงแล้วใหญ่เลย ไม่รู้ไม่เงยขึ้นจากรุกัวไม่เงยขึ้นจากสุญูดเพราะเอา10ครั้งอิหม่ามเขาไปไหนแล้ว อันนี้ไม่ได้ หรือเป็นอิหม่ามออกสัก10ครั้ง อีกคนนึงก็พอสุญูดก็ไม่ลุกแล้วเลือดลงหัวหมด นะ อันนี้ต้องดูตามอะไรตามสภาพของมะมุมด้วย คราวนี้เนี่ยอิหม่ามอัชชาวกานีก็บอกถ้าท่านละหมาดคนเดียวนะ จะมากกว่า10ก็ได้ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะมีหะดีษที่ซอฮีฮ์ มากมายเกี่ยวกับการที่ท่านนบีตัสเบียะห์นาน แล้วก็ เขาเรียกกล่าวตัสเบียะห์เนี่ยนานๆเนี่ยมายืนยัน แต่นบีละหมาดคนเดียวนะ แล้วก็ในทำนองเดียวกันเนี่ย อิบนุอับดิลบัร กล่าวว่า ไอ้กรณีกล่าวตัสเบียฮ์10 ครั้งหรือมากกว่า10 ครั้งเนี่ย ถ้าเป็นอิหมัม ไม่ควรจะทำยืดเยื้อ ใช่ไหม พอเวลาฟังฉันปั๊บแม่ อาจารย์เขาว่า สมบูรณ์คือ10คราวนี้เราเป็นอิหมัมเนี่ยเราเคยอ่านอยู่แค่3นะ <laughs> มามุมก็ไม่ชินเลยนะ พอฟังแบบนี้ปั๊บแม่เอาสัก10เลยหรือจะเอามากกว่านั้นอีกเพราะอาจารย์บอกว่าอิหม่ามอัชชาวกานีบอกว่ายิ่งมากยิ่งดี เขาจะหาว่า เป็นไง เป็นอะไรไปหรือเปล่าถูกไหมหูรุกวนานขนาดนี้ เมื่อกี้บอกไปเลยอิหม่ามอัชชาวกานีเขาบอกละหมาดคนเดียว แต่ถ้าเป็นอิหมัมเนี่ยไม่ควรจะยืดเยื้อเพราะท่านนบีก็สั่งเอาไว้ แม้เขาจะรู้ว่ามีกำลังจะทำได้ก็ตามเขาเนี่ยจะอ่าน20 ครั้ง30 ครั้งก็ทำได้ แต่ว่าท่านนบีเนี่ยสั่งเอาไว้ไงว่า ทั้งนี้เพราะไม่อาจจะรู้ได้ว่า อะไรเกิดขึ้นอาจจะมีฉุกเฉินมีธุระจำเป็นมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาอีกก็ได้ นะ อันนี้หมายถึงอะไรมะมุมไง คือเวลาคนไปละหมาดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีธุระนะ เขาสละแล้วถึงธุระตอนนั้นน่ะแต่หลังจากนั้นเขาอาจจะมีธุระ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องฉันก็แวะสุเหร่า กำลังจะไปเข้ารายการ ซึ่งรายการเนี่ยเวลาเข้าเขาจะมีเวลาถูกไหมพี่น้อง เราก็แวะละหมาดสุเหร่าปรากฏว่าพอถึงเวลายังไม่อาดาน ถึงเวลาก็ยังไม่อาดานอีกแล้วก็มองซ้ายมองขวาเอ๊ะ ทำไมยังไม่อาดานอีกอัสรีเดี๋ยวจะไปเข้ารายการไม่ทัน ปรากฏว่าพอไปดูในแผนในผังที่เขาเขียนเวลาละหมาดเอาไว้เนี่ยเขาบอกสุเหร่านี้ จะอาดานอัสรี เวลา 4 โมงเย็น แปลว่าเวลาอัสรีจะเข้า บ่าย 3 โมงครึ่ง 15:30 น.เขาไม่อาดานนะเขาเขียนไปเลยเขาจะอาดานตอน 4 โมงและอีกอมา 4:15 น.ถามว่าทำไมล่ะ เพราะเขารอ โรงเรียนที่อยู่ข้างๆเนี่ย มาละหมาดด้วยกัน อันนี้เป็นข้อตกลงที่เขาทำกันไว้ที่สุเหร่า ถามว่าเราจะทำยังไงเราก็ ถ้าไม่รอ เราก็ละหมาดไปก่อน ละหมาดของเราไม่ต้องไปอีกอมาไม่ต้องไปอะไรนะละหมาดของเราเลย ฉันก็ละหมาดของฉันไป ถือว่าได้ละหมาดที่สุเหร่าแล้วแต่ไม่ได้ญะมาอะห์ก็ไม่เป็นไร เพราะถ้ารอ 4 โมง 4:15 ก็ไปไม่ทันเหมือนกันอันนี้มันสุดวิสัย เห็นไหม คือบางที่เขาก็จะมีกำหนดอย่างโดยเฉพาะละหมาดอิชาเนี่ยบางที่เขาจะล่าเพราะว่าอะไรเพราะมีการเรียนการสอน เขาก็จะไม่ตรงเวลาอันนี้ต้องเข้าใจนะ แต่ปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ตรงตามเวลานั่นแหละเพราะว่ามัสยิดก็ต้อง อาจารย์บอกเวลาให้ตรง แต่ถ้ามีเวลาไหนที่มันอะไรมันล่าไปก็แจ้งได้บอกได้ คราวนี้ ท่านอิบนุอับดิลบัรก็บอกว่า บางคนเขาก็มีธุระท่านอิหมัมจะบอกว่าโอ้โหฉันจะเอา10ครั้ง20ครั้งเนี่ย ก็ดูมะมุมด้วย แต่ถ้าเกิดว่าอิหมัมจะตัสเบียห์นานๆเลย แล้วก็มะมุมเขาไม่เดือดร้อนก็ทำได้ คือเป็นพี่รู้กันว่าตรงเนี้ยเขาตัสเบียห์นานเขาจะรุกัวนานสุญูดนาน และมะมุมก็ไม่เคยมีใครมา บ่นหรือว่าเดือดร้อนอะไรเนี่ยก็ทำได้ อันนี้ก็จบคำอธิบายของอิหม่ามอัชชาวกานี อิบนุอัลมุบารอก อิบนุมุบารอกเนี่ยได้กล่าว เอาไว้แบบนี้กลางๆพี่น้องบอกว่าสมควรแก่อิหมัมเนี่ยตัสเบียห์5ครั้งนะ อันนี้พูดถึงคนเป็นอิหมัมเนี่ย เวลาไปนำละหมาดเนี่ย เพิ่มจาก3เป็น5ได้ไหม ทำไมอ่ะ เพื่อมะมุมจะได้กล่าว3พออิหมัมเนี่ย5มะมุม3ปั๊บมันก็จะทันกันพอดี ปรากฏว่าอิหมัม3มะมุมได้แค่1 <laughs> ถูกไหมมันก็จะเร็ว บางคนเขาอาจจะลูกัวมันหลังไม่ค่อยดีจะลูกัวมันก็ไม่ใช่ลูกัวแบบพอลงฟับเลยนี่เขาก็กว่าจะ ก้มลงมาทีละนิดทีละนิดอิหมัมเงยสวนไปแล้ว เพราะอิหมัมอ่านแค่3หรือบางคนสุญูด กว่าจะลงสุญูดได้เข่าก็เจ็บไขข้อก็ไม่ดี กว่าจะลงไปสุญูดครบ ลง ไปสมบูรณ์เนี่ยอิหมัมก็เงยขึ้นซะแล้ว ดังนั้น อิบนุมุบารอกก็บอกอิหมัมเนี่ยเอาสัก5เพื่อที่จะให้มะมุมเนี่ยทันกันเพราะมะมุมก็อ่าน3นะ เห็นไหมว่าในหนังสือนี่เขาละเอียดนะพี่น้อง นั้นเวลาฉันไปนำละหมาดเนี่ยฉันก็จะอ่าน5นะฉันอ่านมาตั้งนานแล้ว คือ10นะไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมีคนมีธุระแต่5เนี่ยกำลังดี แต่ถ้าละหมาดคนเดียวอันนี้ว่าไปเลยจะเอา20 30ก็ว่าไป เป็นการสมควรที่ผู้ละหมาดเนี่ยจะไม่เอาแต่เฉพาะตัสเบียฮ์เท่านั้นแต่หากแต่ให้กล่าวดุอาตามที่ต้องการเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพราะมีหะดีษ อันนี้พูดถึงระดับขั้นขึ้นมาอีก คือไม่เอาเฉพาะตัสเบียฮ์เท่านั้นสามารถที่จะเติมดุอาเข้าไปด้วย เพราะมีหะดีษที่ซอฮีฮ์ระบุว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลักษณะของคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้าเนี่ย จะอยู่ใกล้พระผู้อภิบาลของเขามากที่สุดก็คือขณะที่เขาสุญูด แล้วดังนั้นเมื่ออยู่ใกล้กับอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ถามว่าอะไรล่ะที่ต้องปฏิบัติก็คือดุอาให้มาก นบีจึงบอกพวกท่านจงดูอาให้มากเถิด และท่านนบียังกล่าวอีกว่า อันที่จริงฉันเนี่ยได้รับคำสั่งห้าม อ่านกุรอานขณะรุกัว รุกัวเนี่ยไม่ใช่ที่เราไปอ่านกุรอานนะเราอ่านตอนยืนถูกไหม ไอตอนรุกัวเนี่ยไม่ต้องอ่านกุรอานไม่ต้องเอาฟาติฮะไปอ่านตรงนั้นหรอก เอาอ่านกุรอานไม่ดีเหรอดีแต่มันผิดที่พี่น้อง เห็นไหม ของดีมันถูกกับที่ด้วย กุรอานน่ะดีไม่มีใครบอกไม่ดีหรอกแต่ต้องอ่านให้ถูกกับที่เอาไปอ่านตรงรุกัวได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะนบีบอกว่าห้ามถูกห้ามให้อ่านกุรอานขณะรุกัว และขณะสุญูด สุญูดก็ไม่ให้อ่านกุรอานอ่านตอนยืน ดังนั้นในขณะรุกัวนบีจึงบอกว่าจง ยกย่องพระผู้อภิบาลเถิดให้กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ ส่วนในการสุญูดจงพยายาม วิงวอนขอดุอาเพราะมันเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่คำวิงวอนของพวกเจ้านั้นจะถูกตอบรับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นี่คือสิ่งที่นบีนั้นได้ กล่าวไว้ถึงข้อห้าม นะนั้นรุกัว สุญูดพี่น้องอ่านกุรอานได้ไหม ไม่ได้ นะห้ามเลยนะ รุกัวให้สรรเสริญอัลลอฮ์สุญูดให้เพิ่มด้วยกับดุอา นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเรามาดูว่า มีหะดีษที่เกี่ยวกับดุอา ขณะสุญูด เป็นดุอาบทไหนบ้างพี่น้อง นะเราก็มาเรียนรู้กันไปพอเรากล่าวตัสเบียฮ์เราก็จะได้ กล่าวดุอาด้วยนะครับ วันนี้จากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม